ครับ ระหว่างรอนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ ทุกคน นี่ครับ มา ยินดีต้อนรับครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ใครเข้ามาก่อนแล้วก็ แวะเข้ามากันนะครับ นะครับ แวะเวียนกันเข้ามาค่ำคืนนี้ครับ เดี๋ยวเข้ามาดูพระปิดตากันนะครับ ทุกคน นะฮะ ระหว่างที่ เรารอนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ สวัสดีครับ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ นะครับ ทักทายกันเข้ามาได้ครับ สวัสดีครับ เอาไลฟ์นี้เนี่ยเอาไม่นานไม่นานนะครับ ไลฟ์สดนี้ไม่นาน นะครับ ก็เรียกว่าเรา อยู่กับพระหลวงปู่ทวดเนี่ย มาพักใหญ่ๆแล้วนะครับ ผมก็เลย เปลี่ยนบรรยากาศ นะครับ มาดู พระเครื่องนะฮะ มาดูพระเครื่องใน ตระกูลอื่นกันบ้าง นะครับ ทุกคนครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ พี่ๆครับ นี่ครับทุกท่านเข้ามาแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ นี่ครับพระปิดตา นะครับ เดี๋ยวผมเรียงพระปิดตาไว้ดีกว่านะ จะได้ดูโอเคหน่อยนะครับ นะวันนี้เราพูดถึงพระปิดตาใช่ไหม นะฮะก็ เอาว่า เอาพระปิดตานี่แหละ นะครับ มาวางเรียงกันเลย นะฮะ เนี่ยนะครับระหว่างรอพี่ๆท่านอื่นนะครับ นะฮะ ใครที่ ยังไม่ทันเคยกดติดตามนะครับ ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ทุกคนครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราวาง คือไหนๆก็พูดถึงเรื่องปิดตาแล้วนะครับ ผมก็ เอาปิดตามาเรียงไว้เลยดีกว่า นะครับ ไหนๆก็พูดถึงพระปิดตาแล้ว นะ นี่ก็หยิบพระปิดตาเนี่ย นะครับ ไหนก็ไหนๆแล้วนะ อ้าว เรียงเลย นะครับ เรียงเลยดีกว่านะทุกคน นะครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศครับ เปลี่ยนบรรยากาศ นะครับ มาดู พระปิดตากัน นะครับ ทุกท่านครับ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ กด ไลค์กดแชร์กันด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามนะครับ นะกดกันไว้ด้วยนะครับ เนี่ยครับ วันนี้เนี่ยเรียกว่า ไหนก็ไหนๆละนะ ลองวางซีรีส์ พระปิดตา นะครับเนี่ยแต่ว่าองค์ที่ หลักๆเนี่ยจะเป็น2องค์นี้นะครับ เพราะว่าวันนี้ผมจะ เข้ามาพูดถึงเรื่องของเมฆพัตร นะครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของเมฆพัตรทุกท่านครับ ระหว่างรอ พี่ๆหลายท่านนะครับ นะ ฝากกดติดตามด้วย นะครับ ทุกคนครับ โอ้โหนี่หลุดมือนี่แตกเลยนะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ทุกคนครับ ติดตามไว้ด้วยติดตามไว้ด้วย นะครับ ฝากติดตามกันไว้จะได้ไม่พลาด เวลาที่ นำคลิปนะครับ หรือว่า มีกิจกรรมใหม่ๆเนี่ย นะฮะ ลงมานะครับ จะได้ไม่พลาดกัน นะฮะ นี่นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ เป็นวันศุกร์นะ โดยปกติแล้วเนี่ย วันศุกร์ก็จะไม่ค่อย ผมจะไม่ค่อยได้ไลฟ์นะครับ เพราะว่า พี่ๆเนี่ยก็ไม่ค่อยได้อยู่ดูกันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นช่วงเวลาของการพักผ่อนนะครับวันศุกร์ นะใครๆก็อาจจะเดินทางนะครับกลับบ้านนะไปเที่ยวพักผ่อนเสาร์อาทิตย์กัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยหลักๆแล้วผมจะไม่ค่อยไลฟ์สดวันศุกร์เท่าไหร่ นะครับ แต่วันนี้ก็มีเวลา นะมีเวลาก็เลย ออกมาพูดคุยกับ พี่ๆดีกว่า นะครับ นี่ครับกดติดตามด้วยนะฮะกดติดตาม นะ ก็คือในบรรดา เครื่องรางนะครับพระเครื่องเครื่องรางเนี่ย คือต้องยอมรับว่าพระปิดตา นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของวัดเครือวันนะครับ ของหลวงปู่แก้ว นะครับนะฮะ จะเป็นของหลวงปู่แก้วนะ นะครับ หรือจะเป็นของหลวงปู่จีน เนี่ยนะครับ หรือแม้กระทั่งของ หลวงปู่เอี่ยม หลวงปู่เอี่ยมเนี่ยปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เนี่ย คือเขาเรียกว่าเป็นพระปิดตาที่ได้รับความนิยมนะครับ ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงตั้งแต่เมื่อก่อนอยู่แล้วนะครับ พอยิ่งเป็นเขาเรียกว่าพระปิดตาที่จัดสร้างโดยเกจินะครับในยุคก่อนเนี่ยแน่นอนเลยครับว่าพุทธคุณหรือว่าความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับ ก็จะสูงตามฌานของผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วยนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับพระปิดตานะครับ เนื้อเมฆนะครับ คือถ้าเนื้อแบบเนี้ยเขาจะเรียกว่าเมฆพัดนะครับ ทุกคนครับ โดยที่เมฆพัดเนี่ยนะครับเขาใช้อย่างนี้นะครับ เขาใช้คำว่าเป็นธาตุนะครับ เป็นแร่ธาตุกายสิทธิ์มีฤทธิ์ในตัวนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อนะ แล้วแต่ความเชื่อนะครับ ความเชื่อบางทีเราห้ามกันไม่ได้นะครับ คือเขาเชื่อกันว่าเมฆพัดเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นแร่นะครับ แร่กายสิทธิ์นะครับ แต่ว่าจริงๆมันก็คือการผสมนะครับของครูบาอาจารย์เมื่อก่อนเนี่ยนะครับ เขาใช้ตะกั่วนะครับ ตะกั่วทองแดงดีบุกนะฮะ แล้วก็มีกำมะถันประหลอดว่านยานะครับ หุงอยู่ 3 วัน 3 คืน 7 วัน 7 คืนเนี่ยนะครับ เผาไปเรื่อยนะฮะ จนได้เขาเรียกว่าวัตถุนะครับที่สีออกคล้ายๆดำๆนะครับ เทาๆดำๆเข้มๆหน่อยนะเนี่ยจะว่าดำมันก็ไม่ดำนะครับนะแต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันทั้งหมดคือลักษณะโครงสร้างมันจะเปราะนะครับ มันจะสุ่มเสี่ยงต่อการแตกหักง่ายนะครับ ทุกท่านครับ สวัสดีครับพี่เซอร์วิสซัมซุงสวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ ทีนี้เนี่ยนะฮะด้วยความที่ครูบาอาจารย์ท่านก็เชื่อว่านะครับ มันเป็นแร่กายสิทธิ์มีฤทธิ์ในตัวนะครับ จึงถูกนำมาสร้างเป็นพระปิดตานะเพื่อเน้นเนี่ยพุทธคุณของด้านคงกระพันนะครับ แคล้วคลาดมหาอุดเมตตามหานิยมป้องกันพยันตราย แล้วก็หนุนดวงชะตานะครับ ก็คือเกื้อหนุนดวงชะตาหนุนดวงชะตาเนี่ยไม่ให้มันตกต่ำนะครับนี่แหละครับเป็นเขาเรียกว่าเป็น พุทธคุณ ของพระปิดตาเนื้อเมฆ นะครับซึ่ง พระปิดตาเนื้อเมฆพัดเนี่ย ที่ได้ชื่อว่าอันดับหนึ่งเนี่ย นะครับต้องยกให้กับ หลวงปู่นาค วัดห้วยจระเข้นะครับทุกท่านครับนี่นะครับ สำหรับ2องค์นี้ที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ยนะครับจะเป็น พระปิดตานะครับพิมพ์หูกระต่าย ก็เป็นอีกหนึ่งพิมพ์นิยมนะครับมีทั้งแบบ พุงแฟบ นะครับแล้วก็พุงป่องนี่แบบพุงป่อง นะครับเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับว่า พระปิดตาเนี่ย พอเป็นเนื้อเมฆนะครับ มันจะมีความเปราะ เนี่ยเห็นไหม มันจะแตกมันจะร้าวง่าย นะครับ คือเนื้อเมฆมันจะเป็นแบบเนี้ยคุณสมบัติมันจะแข็งแต่มันเปราะ นะครับเพราะว่า คือด้วยส่วนผสม นะครับ มันจะประกอบไปด้วยทั้งกำมะถันทั้งปลอดแล้วก็ ว่านยา นะครับ โอ้โหแล้วดู เนี่ยครับ ผมก็มีไม่กี่องค์นะ ทุกท่านครับมันไม่ค่อยได้เจอหรอก เนี่ยครับ อย่างที่ผมบอกแล้วว่า ด้วยความที่เนื้อมันจะเปราะหน่อยนะครับ นะฮะ มันก็จะร้าวบ้างอะเป็นธรรมดาครับ ทุกคนครับ นี่ครับ แล้วก็ปิดตาทุกองค์นะครับของหลวงปู่นาคเนี่ย นะฮะก็จะมีการเขาเรียกว่าเจิมอักขระ นะครับ มีการเขียนอักขระลงบนที่ องค์พระเนี่ยนะครับทุกองค์นะครับทุกองค์นะฮะ ย้ำเลยว่าทุกองค์นะครับ นะเมฆพัด ปิดตาเมฆพัดเนี่ยนะครับ เนี่ย สีมันจะวาวๆหน่อยนะสีดำวาว นะครับเป็น เขาเรียกว่า เป็นลักษณะเฉพาะ นะครับของโลหะประเภทนี้ เนี่ยนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหม เนื้อมันจะดำๆวาวๆขึ้นมาหน่อยครับผม เนี่ยนะฮะแต่ว่าพระนี่มีลักษณะ มีน้ำหนักนะครับมีน้ำหนักแล้วก็ แก่งหน่อยนะ แข็งนะแข็งแต่เปราะ ทุกท่านครับพี่ๆครับ แข็งแต่ว่าจะเปราะหน่อยนะครับผม นะ ซึ่ง ปิดตานะครับเมฆพัดของหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้เนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะมีอยู่ด้วยกันหลากหลายพิมพ์ นะครับแต่ที่ นิยมนะฮะที่นิยมเป็นพิมพ์นิยมเนี่ย นะครับก็จะมีอยู่ 5 แม่พิมพ์นะครับประกอบด้วยท้องแฟบท้องป่อง แล้วก็หูกระต่าย นะครับ นะฮะ ก็ เขาเรียกว่าไงล่ะ มันนานๆน่ะมันจะเจอ นะครับทุกคนครับ เนี่ยฮะแล้วก็มี ร่องรอยการจาร อักขระเนี่ยนะครับ ลงบนองค์พระ เนี่ยครับ งานหล่อชัดเจนนะครับ งานหล่อนะครับนี่งานหล่อนะครับ เนี่ยฮะ นี่เป็น เขาเรียกว่าลักษณะเฉพาะเป็นเนื้อเป็นเอกลักษณ์ของเนื้อเมฆนะครับ เมฆพัดนะครับ เนี่ยตรงมือที่อุดก้นเนี่ย นะครับที่ปิดก้นไว้เนี่ยก็จะมี รอยจานนะครับ เนี่ยฮะมียันมีรอยจานไว้ นี่นะครับ ก็เป็นพิมพ์ หูกระต่าย นะครับนี่แหละฮะทุกคนครับ ทีนี้พอพูดถึงพระปิดตาเนี่ยนะครับ พระปิดตาเนี่ยจะแบ่งเป็น เขาเรียกว่ามีทั้งเนื้อผง แล้วก็เนื้อโลหะ นะครับ หนึ่งในนั้นเนี่ยที่ผมวางไว้ข้างกันเนี่ยนะครับจะเป็น ปิดตานะครับเนื้อโลหะนะครับ องค์เนี้ยจะเป็นของหลวงปู่จันทร์นะครับ นี่ครับปิดตาแร่บางไผ่นะหลวงปู่จันทร์ นะครับ นี่นะทุกท่านครับคือองค์จะเล็กหน่อยนะองค์นี้เป็นพิมพ์หมวกแก๊ป นะครับพระก็เลยมีขนาดเล็กครับพิมพ์หมวกแก๊ป นี่นะครับ แร่บางไผ่เนี่ยเขาเรียกว่า เป็นวัตถุนะที่พบอยู่ในละแวก แถวนั้นเลย นะครับแล้วเขาขุดขึ้นมาเพื่อ เอามาทำโลหะนะครับมาทำ เครื่องไม้เครื่องมือนะฮะแล้วก็นี่แหละครับบางส่วนก็ถูกนำมาหลอม ทำเป็นพระปิดตานะครับคือการดูพระปิดตาแร่บางไผ่เนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดก็คือดูเสี้ยน นะครับแร่บางไผ่เนี่ยสังเกตที่เสี้ยน นะครับ ปิดตาแร่บางไผ่นะดูเสี้ยนนะ นี่ครับเนื้อพระเนี่ย เดี๋ยวนะ เขาจะมีความ เขาเรียกว่าเป็นเสี้ยนเป็นเสี้ยนอยู่ในเนื้อพระนะครับ นะฮะ ผมจะให้ดูชัดๆหน่อยนะ อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ นี่แท้นะครับ เห็นไหมเส้นเล็กๆกลมๆเลยนะครับ เส้นยันที่เดินเนี่ย เนี่ยครับ ดูตรงที่ท้องท่านนะครับ จะปรากฏเป็นรอยเสี้ยนเสี้ยนเสี้ยนอยู่เนี่ย นะครับ ก็คือมันเป็นโครงสร้างของเหล็กนั่นแหละนะครับ โครงสร้างของโลหะ เนี่ยนะครับ แล้วก็พอพระเนี่ยไม่ได้ชโลมด้วยน้ำมันจันทร์เนี่ย นะครับ เห็นไหมครับพระก็เริ่มเป็นสนิม นะครับเนี่ยตัวนี้ช่อนะครับ มีการตัดช่อ นะครับ เรียกว่าพิมพ์หมวกแก๊ป นะครับ ดูที่เส้นเนี่ยครับ การเดินยันเนี่ย เห็นไหม ที่ตัวองค์พระเนี่ยนะครับ ค่อนข้างคมนะไม่เบลอนะครับ ไม่ได้ถอดบล็อกมานะ นี่ครับ เป็นพิมพ์หมวกแก๊ปครับ ทุกคนครับ องค์นี้ปิดตาแร่บางไผ่องค์นี้เนี่ยนะครับ เป็นพิมพ์หมวกแก๊ป นะครับ ซึ่งเช่นเดียวกันนะครับสำหรับพุทธคุณของ พระปิดตาแร่บางไผ่เนี่ยนะครับ ก็เน้นไปทางด้านของมหาอุดคงกระพันแคล้วคลาดแล้วก็ เมตตามหานิยมนะครับ นี่นะฮะ ปัจจุบันเนี้ยก็ ยังพอเจอได้ยังพอพบเจอ นะครับ แต่ก็ เริ่มน้อยนะครับ เริ่มน้อยลงเริ่มน้อยลงเรื่อยนะครับ นะสำหรับปิดตาแร่บางไผ่นะครับ ของหลวงปู่จันทร์วัดโมลี นะครับ พบเจอน้อยจริงๆนะทุกท่านครับนะองค์ไม่เล็กนะครับ องค์วันนี้นิดเดียวครับ พอๆกับนิ้วก้อยอ่ะเล็กกว่านิ้วก้อยด้วยซ้ำนะครับ นี่ฮะ ดูเสี้ยนอย่างเดียวเลยครับ ถ้าเป็นปิดตาแร่บางไผ่เมืองนนท์เนี่ย นี่ครับทุกคนครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง จักรพรรดินะครับ เบญจภาคีพระปิดตา เนื้อโลหะนะครับ นี่ฮะ หรือเขาจะเรียกว่าปิดตาเนื้อชิน นะครับ ซึ่งองค์นี้ก็จะเป็นปิดตาแร่บางไผ่ นะครับนนทบุรีนะของหลวงปู่จันทร์วัดโมลี นะครับ พิมพ์เนี่ยเขาเรียกว่าพิมพ์หมวกแก๊ปนะครับเนี่ยฮะลักษณะเหมือนท่านจะ สวมหมวกแก๊ปไว้บนหัว นะครับ เนี่ยฮะ เนื้อองค์พระนี่ก็จะเหี่ยวๆก่อนๆหดๆหน่อยนะครับ ทุกคนเนี่ยนะ นี่ครับ วัตถุดิบเนี่ยคนละประเภทเลยนะ เห็นไหม องค์หนึ่งเนี่ยเป็นเมฆพัตรนะครับ มีความแวววาว มีความสวยงามนะครับ สวยเลยแหละ อีกองค์หนึ่งเนี่ยทำจากเหล็กแร่บางไผ่นะครับ ก็จะความเรียบร้อยเนี่ยอาจจะน้อยกว่านะครับ แต่ก็มีเอกลักษณ์ในตัว แต่สิ่งที่เหมือนกันทั้งสององค์นะครับ ทั้งสองวัดเนี่ยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นพระดีนะครับที่มีพุทธคุณนะครับ มีพุทธคุณแล้วก็นิยมนะครับ นิยมที่จะเสกให้มีพุทธคุณด้านของมหาอุดนะครับ มีด้านของมหาอุด แล้วก็เมตตามหานิยมเนี่ยแคล้วคลาดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยเนี่ย คนที่เล่นหาพระเครื่องเนี่ยยังไงก็ต้องมีพระปิดตานะครับ ติดไว้นะทุกคนครับเนี่ยยังไงก็ต้องมีพระปิดตานะครับ ติดไว้เนี่ยครับ การเดินเส้นยันนะครับนี่แหละครับ สภาพเดิมๆเลยนะ คือไม่ผ่านการล้างใดๆทั้งสิ้นเลยครับ ทุกคนครับเก่าๆสวยๆแบบนี้ผมมีแค่องค์เดียวเหมือนกันนะฮะนี่ครับก็เอามาเป็นส่วนขยายส่วนเสริมของพระปิดตาที่เป็นเนื้อเมฆพัตรนะครับ ก็คือพยายามจะสื่อสารว่าไม่ใช่มีแค่เนื้อโลหะที่เรารู้จักกันนะครับ ในการสร้างพระเครื่องเนี่ยยังมีเขาเรียกว่าเป็นเนื้อโลหะที่ครูบาอาจารย์ท่านเนี่ยได้รังสรรค์ขึ้นมานะครับ ได้เขาเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นการเสกหรือว่าการหุงนะครับ ขึ้นมาเป็นพระเครื่องเนี่ยให้เราได้เคารพบูชากันนะครับโอ้โหนี่ครับทุกคนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ทุกท่านครับนะก็อย่างที่บอกแหละว่าไลฟ์เนี่ยผมไม่นานเพราะว่าคือมันไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับสำหรับพระปิดตานะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องยืดยาวมากมายนักนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยพี่ๆครับ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ กดติดตามช่องแล้วก็กดแชร์เข้าไปชมคลิปอื่นๆกันอีกเยอะๆนะครับ ผมเอาลงไว้เยอะอยู่พอสมควรนะครับ ทุกท่านครับสามารถเข้าไปรับชมกันได้นะครับ อยู่ที่หน้าช่องเลยนะครับเนี่ยฮะบอกแล้วครับคืนนี้ผมอยู่ไม่นานนะครับ เพราะว่าก็จะพักผ่อนเหมือนกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่แวะเข้ามาดูนะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดแชร์วิดีโอนี้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับ ค่ำคืนนี้ก็ยังบอกแหละครับว่าไม่ได้เข้ามานานนะครับนะไม่ได้มีอะไรมากเรื่องพระปิดตา นะครับ เนี่ยฮะ ก็ขอพุทธคุณของ พระปิดตาทั้งของ หลวงปู่จันทร์วัดโมลีแล้วก็หลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้เนี่ย นะครับขอให้พี่ๆทุกท่านเนี่ย ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ ทำกิจการค้าขายนี่ก็ให้ร่ำรวยเงินทองนะครับนะ ก็ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง นะครับแล้วอย่าลืมนะครับกดติดตามกันไว้เยอะๆนะครับพี่ๆครับนะแล้วก็ คอยเข้ามารับชมกัน นะครับ สำหรับค่ำคืนนี้เนี่ยครับก็คงต้อง ขอกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์พี่ๆทุกท่านนะครับ